กับผมสิริแสงชุรัตน์นะครับเมื่อนี้มาติดตามสมาชิกที่ทานสมุนไพรกับเฮาเพิ่นเป็นไผอยู่ไสนั่นติดตามผมมาครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อ ชื่อวางไหนเนาะพ่อคือ
สมเฉลาโพธิวัฒน์พรครับ
จากบ้านหยังเนาะนี่
บ้านหนองลำพูครับ
ตำบล
ตำบลบ่อเจี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดสกลครับ
พ่อมีปัญหากับสุขภาพในเรื่องใดเนาะพ่อ
ปวดขาเหรอครับกับเอว
อ๋อไขมันนำ
ไขมันครับ
ไขมันอุดตัน
แล้วพ่อกินตัวใดนะครับ กินตัวนี้เนาะ
กินตัวนี้ครับกับตัวนี้
ไนติ กับไนติก้าเนาะ
ครับ
แล้วก็กินตัวสินค้าตัวนี้ไปแล้วพ่อมีอาการยังไงครับ
เจ็บเหรอครับ
เจ็บ
ไปที่ไม่ได้บุเรานอนยากบุเราเจ็บ
แม่ได้กินน้ำบ่แม่
ได้กินจ้า
กินด้วยกัน
จ้า
แล้วมีอาการยังไงแม่
โอ้ยก็ เจ็บทุกคอละค่ะ
ขี้คร้านว่านี่ไม่ได้ขี้คร้าน
เจ็บ คอ
เจ็บทุกคอละค่ะ มัน ก็เป็นยาขี้คร้านไปจั่งซั้นล่ะ
อ้าวมันเป็นยังไงเขาว่าขี้คร้าน
โอ้ยขี้คร้านตัวมันอยากนอน <laughs> มันอยากนอน
เอา <laughs> มันเป็นจังซี่แหละครับ เพราะว่าผู้ใดถ้า สินค้าเฮาเนี่ยมันไปสิไปบำรุงตับบำรุงปอดเฮาเพราะว่าตับปอดเฮาน่ะมีปัญหานะเมื่อมันไปบำรุงแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาอยากนอนที่อยากให้เฮาง่วงดีแล้วครับแม่เมื่อสินค้าเฮากำลังสิไปสำหรับผู้พ่อเด้เป็นจังไดพ่อ
ครับ เดี๋ยวดีขึ้นแล้วครับเดี๋ยวนี้ไปได้มาได้ง่ายสบายอยู่
แต่
พ่อกินจักมื้อละฮะ
4-5 มื้อครับ
5 มื้อนี้เนาะ
ก็ว่าเคยขาลากจ้ะ
มื้อห้าแล้วมื้อนี้
สมุนไพรเนาะ
ขาลากเพิ่นเคยขาลากบัดนี้มันบ่ลาก
ไปยากบ่ได้ไปบ่ได้
โอ้ไปบ่ละอันบ่ลากแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไปได้สบาย ครับย่างไก่เก่าๆแล้ว
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าไปหน้าว่าซั่นบ่
ครับไปหน้า
โอ้สุดยอดเนาะ
ไปพูดแล้วไปจูดหน้าอยู่พูดแล้วโคนทำไมอยากให้หน้าพูดแล้วมื้อนี้
เยี่ยมเยี่ยมแล้วแม่เด้อาการอันง่วงน่ะดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นเหรอ
ดีแล้ว
จ้ะ
สุดยอดเนาะจังใดก็กินดีแล้วบอกต่อเด้อแม่เด้อทำบุญนอกวัดเนาะเฮามีสินค้าดีๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อเจริญสุขกิติธินะครับที่ผลิตสินค้าดีๆมาดูแลสุขภาพ
ครับ มื้อ
จ้ะ
ขอบคุณครับ